สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ในพื้นที่ของบ้านสกุลคูนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ Khoo Kongsi นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมือง Penang ของประเทศมาเลเซียนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะฮะที่จะเข้าไปชมด้านภายในของบ้านสกุลคูนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยตามเวลาท้องถิ่นที่มาเลเซียเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหกนาทีนะครับที่มาเลเซียเนี่ยจะเร็วกว่าที่เมืองไทยเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดไว้สำหรับทางเดินที่จะเข้าไปชมบรรยากาศในส่วนต่างๆของ ด้านภายในนะ ส่วนจุดจำหน่ายตั๋วในห้องจำหน่ายตั๋วนี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยครับ ตรงที่ผมชี้ให้ดูนะ ก็ราคาค่าตั๋วเนี่ย สำหรับการเข้าชมที่บ้านสกุลคูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าริงกิตนะครับสิบห้าริงกิตตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็เอาเจ็ดไปคูณนี่ก็ประมาณ ราวๆหนึ่งร้อยห้าบาทนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศของบ้านตระกูลคูที่เมือง Penang ประเทศมาเลเซียกันต่อครับเอาครับเรามาชมคลิปบรรยากาศบริเวณจุดตรงนี้กันก่อนนะครับจุดตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเป็น ห้องตั้งป้ายวิญญาณของตระกูลคูนะครับจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับจุดจำหน่ายตั๋วค่าเข้าชมนะครับ นี่ครับตรงบริเวณด้านหน้าก็จะมีเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะครับติดอยู่ด้านหน้าของบริเวณประตูทางเข้านะครับแล้วก็สีทองทองที่เห็นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพวก ป้ายของวิญญาณของตระกูลคูนะครับก็ถือว่าเป็นตระกูลเก่าแก่แล้วก็เป็นตระกูลที่ค่อนข้างจะ มีมาหลายชั่วอายุคนนะครับ ตรงด้านตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นธูปนะครับเอาไว้สักการะนะฮะ นี่ครับจุดธูปไว้สักการะพวกบรรดา ต้นตระกูลหรือว่าพวกบรรดาวิญญาณบรรพบุรุษของตระกูลคูนะครับนี่ครับ ป้ายเป็นแผ่นป้ายลักษณะคล้ายๆกับ ที่อยู่บริเวณหน้าสุสานของพวกบรรดาชาวจีนนะเนี่ยครับ ก็มีอยู่จำนวนมากเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตระกูลใหญ่ ของที่เมือง Penang ที่มาเลเซียแห่งนี้นะครับ ก็สำหรับประวัติแบบคร่าวๆของบ้านตระกูลคูเนี่ย ก็เป็นบ้านของตระกูลคูนะครับซึ่งเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับที่อพยพเข้ามาอยู่ใน Penang ของประเทศมาเลเซียนะครับถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบครับด้านภายในนี้ก็ค่อนข้างจะมีความโอ่โถงและก็สวยงามดุจดั่งพระราชวังจีนนะครับแล้วก็ได้สร้างขึ้นใหม่อีกครั้งในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสองนะฮะเพราะว่า ได้มีเหตุพวกเพลิงไหม้ไปครั้งหนึ่งครับก็เลยถูกสร้างทดแทนขึ้นมานะครับพวก บรรดาของใหม่ที่มาแทนของเดิมนะฮะ ตรงบริเวณทางเข้าเนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ครับโดยมีการเพิ่มพวกร้านค้าต่างๆเข้าไปครับแต่ก็ยังมีการรักษา รูปแบบแล้วก็วัฒนธรรมแบบจีนอยู่นะฮะ สำหรับราคาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับ เพิ่มจาก สิบ ริงกิตนะครับ ตอนนี้นี่ราคาปัจจุบันนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ จุดที่ผมให้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น ห้องของ ป้ายวิญญาณของตระกูลคูนะครับ ตระกูลคูเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มบรรดาชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับ ที่อพยพเข้ามาอยู่ใน Penang ของประเทศมาเลเซียนะฮะ แล้วก็อยู่กันมาหลายชั่วยุคคนแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็น เหมือนกับสถานที่แล้วก็เป็นที่พักเป็นบ้านของตระกูลคูนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตระกูลที่ค่อนข้างจะ ใหญ่โตครับใน เมือง Penang ของประเทศมาเลเซียนะครับ ตอนนี้นี่ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็ อากาศที่มาเลเซียนี่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวเลยนะฮะ ก็แดดแรงนี่ไม่แพ้กับที่เมืองไทยเลยนะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็ เป็นจุดชมที่ค่อนข้างจะมีความสวยงามงดงามเลยทีเดียวนะแล้วก็จะมีพวก บรรดานักท่องเที่ยวนี่เข้าไปชมกันพอสมควรนะครับ รู้สึกว่าตรงด้านนี้นี่จะเป็นจุดบริเวณทางออกนะครับ ทางเข้านี่น่าจะอยู่จุดบริเวณทางด้านขวาตรงนี้นะฮะสำหรับ ทางที่จะ ขึ้นไปชมบรรยากาศทางด้านบนนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าอินนะครับ ก็สำหรับบ้านสกุลคูตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านประจำตระกูลหนึ่งในห้าแห่งของเมือง Penang ครับ ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความหรูหราที่คล้ายกับพระราชวังที่จีนครับ แล้วก็มีความโดดเด่นตรงงานแกะสลักไม้งานแกะสลักหินนะครับ แล้วก็มีความละเอียดทุกจุดเลยนะครับ เน้นพวกสีทองแล้วก็ตัดกับสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยก็เป็นสีมงคลครับ แล้วก็เป็นสีที่ชาวจีนเชื่อกันว่าจะเป็นสีที่ให้โชคนะครับ แล้วก็ในวันที่ ห้า เดือน ห้า ปีที่สอง นะครับของจักรพรรดิเต้ากวางนะครับ ได้มีการรวมตัวกันของพวกบรรดาชาวตระกูลคูนะเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับขุนนางท่านหนึ่งนะครับ พวกเขาได้เห็นเห็นเจ้าความจำเป็นว่า เพื่อรวมตัวกันเพื่อดูแลสวัสดิภาพของกลุ่มนะครับ รวมไปถึงเป็นการไหว้พวกบรรพบุรุษของพวกเขานะครับ เนี่ยครับบริเวณพื้นที่จุดต่างๆที่จะสามารถเข้าชมได้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปบรรยากาศส่วนอื่นๆของบ้านตระกูลคูที่เมือง Penang กันต่อครับ ก็ตรงจุดตรงนี้นี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ จะเป็นไปตามความเชื่อแบบของชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับ ภายในพื้นที่ของ บ้านตระกูลคูที่เมือง Penang นะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดไว้สำหรับกราบไหว้พวกบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พวกบรรดาเทพเจ้าตามความเชื่อของพวกชาวจีนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นงานพวกแกะสลักด้วยไม้นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นปราณีตแล้วก็มีความละเอียดแล้วก็มีความบรรจงเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนจุดด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของงานภาพเขียนหรือว่างานจิตรกรรมนะครับ ภาพเขียนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกบรรดาเทพเจ้าหรือว่าพวก บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีนนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปภาพเลยนะครับเนี่ยฮะมีลักษณะนี่จะเป็นทั้งสิ้นสามแถวด้วยกันนะครับก็คือแถวบนแถวกลางแล้วก็ บริเวณจุดของแถวด้านล่างนะครับ ก็จะมีทั้งสิ้นสองฝั่งเลยนะ นะครับก็ฝั่งด้านนี้นี่ก็มีนะครับ ตรงนี้นี่ไม่สามารถเข้าไปได้นะเขามีเป็น จุดโซ่กั้นเอาไว้นะครับไม่สามารถเข้าไปได้เดี๋ยวคนนี่จะไปนั่งกันนะฮะ แล้วก็จะมีพื้นที่บริเวณด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาชมจุด บริเวณพื้นที่ด้านหลังกันนะครับ นะครับพื้นที่แถวด้านหลังนะครับภายในห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยก็จะเป็นภาพงานเขียนหรือว่างานจิตรกรรมนะครับก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพวกตำนานความเชื่อ ของพวกบรรดาชาวจีนนะครับเนี่ยฮะ ก็ถ้าใครทราบนี่ก็น่าจะพอเดาออกนะสำหรับภาพวาดหรือว่างานจิตรกรรมพวกนี้นะครับว่าจะเป็น งานจิตรกรรมที่อิงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องตำนานเรื่องใดนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายรูปภาพนะฮะ แล้วก็มีอักษรเขียนคำภาษาจีนนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพวกการรบหรือว่าการฝึกซ้อมกันนะฮะ แล้วก็วิถีชีวิตนะครับชาวนาเลี้ยงมีเด็กเลี้ยงควายมีชาวนานะฮะ ส่วนตรงภาพนี้เนี่ยผมพอจะ ทราบมาบ้างนะครับก็น่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับ เรื่องราวของสามก๊กนะนี่ครับสามพี่น้องร่วมสาบานนะตรงนี้นี่จะเป็นเล่าปี่ส่วนหนวดเครายาวๆนี่จะเป็นกวนอูแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของเตียวหุยนะฮะ เนี่ยครับตรงด้านนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพตำนานความเชื่อนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศด้านภายในนี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีความกว้างขวางพอสมควรนะครับสำหรับบ้านตระกูลคูนะฮะ ก็ตั้งอยู่ที่เมือง Penang นะครับเพราะว่าตระกูลคูนี่ก็เข้ามาตั้งรกรากที่เมือง Penang ในประเทศมาเลเซียเนี่ยก็หลากหลายปีแล้วก็อยู่กันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นๆบริเวณด้านภายในของบ้านตระกูลคูกันต่อครับ เอาครับเดี๋ยวก็เข้าไปชม บรรยากาศบริเวณจุดด้านภายในตรงนี้กันต่อนะครับ มาดูกันบ้างครับว่าบรรยากาศส่วนที่เหลือของบ้านตระกูลคูที่เมือง Penang จะมีอะไรให้ชมกันบ้างครับจะคุ้มค่ากับราคาสิบห้าริงกิตที่เสียไปหรือไม่ฮะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น พวกห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของบรรดาชาวจีนที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่ Penang เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นจักรยานที่เป็นยานพาหนะในสมัยอดีตนะครับสำหรับพวกบรรดาชาวจีนนะฮะ ก็ใช้ในการเดินทางก็ใช้ในการทำมาหากินนะครับ นี่ตรงนี้นี่ก็แสดงวิถีชีวิตนะครับ การรับประทานอาหารของบรรดาชาวจีนนะครับ ก็จะเป็นการ รับประทานแบบล้อมวงครับ ชาวจีนเนี่ยมักจะรับประทานอาหารกันก็เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็จะรับประทานอาหารกันพร้อมหน้านะครับนี่ครับก็จะมีโต๊ะอยู่ตรงกลางก็มีพวกเมนูอาหารนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ ก็จะเห็นเป็นพวกตะเกียบแล้วก็มีเป็นชามเล็กๆนะครับ มีช้อนนะครับ แล้วก็จะตักทานอาหารกันนะครับ นี่ครับพวกบรรดารุ่นพวกอากงอาม่านะครับ ส่วนปัจจุบันวิถีชีวิตของชาวจีนเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็น่าจะมีเปลี่ยนไปบ้างนะฮะแต่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำครัวนะฮะ เนี่ยพวกเครื่องครัวเครื่อง ประกอบอาหารต่างๆนะฮะ นี่คือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเลยนะครับของชาวจีน ที่อยู่ในเมือง Penang แล้วก็น่าจะเป็นชาวจีนอีกหลายส่วนของมุมโลกด้วยนะฮะ เอาเข้ามาตรงห้องนี้นี่ก็จะเป็นห้องที่จะ จัดแสดงเป็นนิทรรศการแล้วก็ภาพแล้วก็ประวัติเรื่องเล่านะครับ เกี่ยวกับ พวกบรรดาลูกหลานของตระกูลคูนะครับ หรือว่าบรรดาชาวจีนฮกเกี้ยนที่อาศัยอยู่ที่เมือง Penang นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นผังเมืองนะครับ มีเป็นแบบจำลองนะฮะ แล้วก็มีเป็นพวก อาคารบ้านเรือนนะครับ แล้วก็จะมีภาพหลากหลายภาพเลยนะครับ พวก บรรพบุรุษของพวกบรรดาตระกูลคูนะครับ มีแขกสำคัญมาเยี่ยมนะครับ ตรงนี้นี่เป็นภาพหนังภาพยนตร์นะ รู้สึกจะเป็นเรื่อง Anna and the King นะครับ นำแสดงโดยโจเหวินฟ้าแล้วก็โจดี้ฟอสเตอร์นะ เนี่ยครับ Anna and the King รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาถ่ายทำที่ Malaysia นะฮะ แต่เนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยจะ อิงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ แต่รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยจะห้ามฉายนะ กองถ่ายก็เลยยกมาถ่ายทำที่ Malaysia นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นการก่อสร้างนะครับนะครับ ก่อสร้างในตัวของพิพิธภัณฑ์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวออกไปชมบรรยากาศจุดอื่นๆนะ ก็จุดตรงนี้นี่ ทำเป็นพวกบ่อน้ำเล็กๆนะ เอาไว้ชมบรรยากาศสวยงามนะครับ ให้มันดูสดชื่นกันหน่อยนะครับ เนี่ยก็มีเป็นพวกปลาคาร์ฟนะ แหวกว่ายอยู่นะครับ ก็มีอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆนะครับทำเป็นสวนเล็กๆนะฮะ ให้ความสดชื่นแล้วก็ดูแล้วสบายตานะครับ
和传承者
ตรงนี้นี่เป็นจอมอนิทัศน์นะครับไว้สำหรับ
承办庙会，我们州政府一定会全力支持
ดู นะครับ มีทั้งภาษาจีนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
和协助。线下庙会也许停办，但是线上庙会。
นะครับห้องพวกนี้ก็จะเป็นห้องที่จัดแสดงบอกเรื่องราวต่างๆนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ด้านภายในนะ ด้านภายในเนี่ยเขาไม่ได้ติดแอร์นะ แต่จะใช้วิธีการเปิดพัดลมเพดานแบบนี้นะครับ นะครับ แต่ละภาพนี่ก็จะอิงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องราวของ โบราณวัตถุของเก่าๆที่ทรงคุณค่านะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกโคม เนี่ยบรรยากาศด้านภายในนะฮะ ก็มีจุดพื้นที่ต่างๆให้ได้ชมกันค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะสำหรับบ้านตระกูลคูนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่เมือง Penang ในประเทศมา Malaysia นะฮะ Penang นี่ก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของทาง Malaysia ด้วยนะครับ ที่ Malaysia เนี่ยจะมีเมืองท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยก็ทั้งที่ Penang แล้วก็ที่เมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์ นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายแห่งนะครับ นี่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นให้ชมการแสดงงิ้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพวกขนบธรรมเนียมแล้วก็วัฒนธรรมของทางจีนนะครับ ปัจจุบันนี่ก็ยังมีแสดงอยู่นะครับ แต่ในเมืองไทยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะหาได้ยากนะครับสำหรับ การแสดงงิ้วแบบนี้เนี่ย
对于冰雪庙会这样传承弘扬中华文化的活动，我是很乐意参加的，也很乐意。
ด้านบนนี่ก็มีบันไดทางขึ้นไปครับ ไม่แน่ใจนี่ว่าด้านบนนี่จะมี สถานที่จัดแสดงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน อ๋อเป็นทางตันนะครับ ขึ้นไม่ได้นะเนี่ยเขาปิดทางเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณพื้นที่ส่วนอื่นนะฮะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนด้านนอกกันแล้วนะครับ ตรงนี้นี่หลักๆเลยก็คือจุดของพวกห้องจัดแสดงนิทรรศการหรือว่าพวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะฮะ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจีนนะครับ ชาวจีนเนี่ยแม้ว่าอพยพมาจากดินแดนของพวกเขาเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่มีการหลงลืมวัฒนธรรมนะครับ หรือว่ารากเหง้าของตนเองอะ ก็ยังคงยึดถือปฏิบัติพวกวัฒนธรรมของตนเองครับ แล้วก็นำมาแสดงสู่สายตาชาวโลกนะฮะ ในประเทศต่างๆเนี่ยเราจะเห็นนะว่าจะมีพวก ชุมชนของคนจีนหรือว่าย่านไชน่าทาวน์เนี่ยอยู่จำนวนมากเนี่ยอย่างในเมืองไทยเรานี่ก็ที่เยาวราชนะครับ ส่วนถ้า จุดอื่นๆเนี่ยก็ จะมีอยู่แทบจะทุกประเทศทั่วโลกนะฮะ ทั้งในอเมริกาในยุโรปนะครับในญี่ปุ่นนะครับ ในทวีปเอเชียอเมริกาใต้แอฟริกานี่ยังมีเลยนะฮะ ตรงนี้นี่เป็นร้านขายของนะ เป็นร้านขายของที่ระลึกแล้วก็มีเป็นร้านขายเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับ ชมแล้วเนี่ยก็ลักษณะเขาว่าจะมีความคล้ายๆกับ พระราชวังของทางจีนนะครับ เพราะว่างานก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ ไม่ได้มีความผสมผสานแบบตะวันตกเข้ามาเลยนะฮะเน้นแบบจีนแบบเพียวๆเลยนะครับ เนี่ยด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดของลักษณะห้องโถงขนาดใหญ่เลยครับจุดด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นจุดของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาจะเปิดให้ชมกันทุกวันนะฮะแล้วก็จะเปิด ให้เข้าชมไปถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับหรือว่า ห้าโมงเย็นนะฮะ สำหรับพื้นที่ของบ้านตระกูลคูครับหรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกกันว่า Khoo Kongsi นะครับ ก็ผมก็ถ่ายให้ชมคลิปบรรยากาศกันประมาณนี้นะฮะ สำหรับจุดของบ้านตระกูลคูนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของบ้านตระกูลคูนะครับที่ตั้งอยู่ที่เมือง Penang ในประเทศมาเลเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ